สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับตามกันต่อคลิป2เนาะออนำโชค
ค่ะ อืม
บรรยากาศครับ อยู่ในวัดดินี่เห็นบ่
แม่นค่ะ
นี่แหละครับ
อันนั้นก็ไร่นาจ้ะ
อ๋อนำโชคมาลอยกระทงอยู่นี่แต่ตะกี้
เขาเจ้าเฮ็ดทุกปีค่ะลอยกระทงอยู่วัด
โอ้หมองลงเป็นตาย้านเนาะ
เขาเจ้าสิเฮ็ดไม้กั้นไว้อยู่
เฮ็ดไม้คันไว้อยู่ติ
ค่ะ
หมองหันเป็นฝายเนาะฝายใหญ่
แม่นค่ะ
นี่แหละครับบรรยากาศ
ดีอยู่เดะเนาะ
เนาะเย็นดีเนาะ
เย็นดี หมากชมพู่ตัวนั้น
โอ้ ลูกสีไม้ที่แดกแล้วเนาะ
ค่ะ หมากชมพู่
หมักส้มผู้โอ้ต้นใหญ่ต้นนี้เอาน้ำโศก
มีหมากด้วย
มากันท่านได้สุกเลยเนาะ
ค่ะ
ยังไม่สุกยังบ่สีชมพูครับ มีแตนเข้ามาในวัดพร้อมบาดนี้ นี่แหละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ FC จากสารคาม หรือว่าเซียนบอระบือนี่แหละครับท่านผู้ชมที่ทุกท่านรู้ กันมาแต่ที่แรกเนาะครับ เพิ่นก็ได้ให้แนวทางตัวเลข ล่างเนาะครับมาแบ่งปันให้ทุกท่านแล้วก็วิ่งให้พร้อมครับ นี่แหละครับเอาลองเบิ่งครับเป็นแนวทางตัวเลข มาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ นี่ครับบรรยากาศก็ ดีเนาะ
แม่นค่ะ
สนามก็เขียวดีเนาะสนามป่าหญ้านี่
ค่ะปู่
คือวัดบ้าน
ปลูกต้นบักหุ่งไว้
โอ้ มะฮุ่งยังคือต้นน้อยแต่เนาะแต่ว่าหน่วยคือใหญ่เด้ โอ้พันธุ์นี่ดีเนาะน้ำโศก
แต่ว่าทรงเป็นตาเหี่ยวอยู่เดะเบิ่งต้นมัน
เหี่ยวขนาดฝนตกดีปานนี้
มีฮอดดอกไม้เพิ่นปลูกไว้
ดอกไม้
อยู่ทางพู้นก่อนสิเข้าวัด
ดอกไม้งามขนาดเนาะทางพุ่นดาวเรือง มีทุกอย่างครับท่านผู้ชม วัดบ้านห้วยยางแม่นบ่เอาน้ำโศก
วัดมณีวัน
ฮะ
วัดมณีวัน
มณีวัน
ค่ะ
โอ้ นี่แหละครับเป็นศาลา หลายจุดครับ
หม้องนั่ง
หม่องนั่ง เย็นขนาดเนาะ
ค่ะ
สบายหูสบายตาดี อ๋อน้ำโศกยืนโดนบ่ได้ปวดตีน
ค่ะ
นี่แหละครับเอาไปเฮ็ดเวียกนี่ก็ เอาไปถ่ายรูปกับไปถ่ายวิวบรรยากาศให้เนาะเพราะว่าเฮ็ดหลายบ่ได้ดอก
ค่ะ
ก็เข้าใจอยู่ครับผม
มัน
มา
พื้นมันแตกแล้วตัวนี้
ขยับตีนคิงมาได้ปานนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะอ๋อน้ำโชค
ค่ะ
บ่มีแผลบ่มีเป็นหยัง มีแต่ปวดตีนซื่อๆแต่ผู้ลางคนนี่เนาะ
ปวดนั่น
โอ้ยขยับฮอดแต่บ่ได้แพ้หลาย แต่ว่าลางคนบ่มีลูกก็ยังตีนคิงบ่ได้คือกันแล้ว
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับ เอา แนวทางตัวเลขFC จากสารคาม ออมน้ำโชคพร้อมนำเสนอไป
พร้อมค่ะ
เลขลาวบ่ใหญ่เป็นจั่งใดตามกันต่อเนาะ
ตามกันต่อค่ะ
มันมีแต่สุยเนาะบัดนี้รอบนี้
มันสุย
บ่แม่นสิ เว้น งวด
ฮ้วย คันถูกทุกงวดก็สิได้เงินเขาตลอดพู้นแหล้ว
เนาะ
จั่งบ่ได้เฮ็ดงาน
แม่นอยู่
<laughs> ซื้อแต่เลขนั่งท่าซื้อ
ซื้อแต่เลขติ นี่แหละครับท่านผู้ชม เอาถ้าอูน้ำชัยออน้ำโชค เว้าผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยทุกท่านเด้อครับ
ค่ะ
นี่แหละครับก็เว้า แบบตรงๆเป็นจริงไปเลยเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับบ่อ้อมค้อมนะครับให้ FC ได้เข้าใจชัดเจนเอาบรรยากาศมื้อนี้
เขาเจ้าไม่
เขาเจ้ามาเฮ็ดหยังออมโศกขนไม้ไปแล้วโอ้เย็นดีเนาะลมเนาะ
ขนใหม่ เย็นอยู่ค่ะ
แม่น้ำนี่ไหลไปฮอดไสนี่ออนำโชค
มาเป็นห้วยที่เราไปถ่ายคลิปแรกนั่นล่ะ
ต่อมาเลยแม่นบ่
ค่ะ
พู้นน่ะไปพู้นติขึ้นไปบ้านหัวฝายพู้นน่ะ
แม่น
โอ้
ทางก็เป็นไร่นาพู้น
ไร่นานี่แหละครับอีสานบ้านเราเหลียวไปไสมีแต่ป่าเนาะ
ค่ะ
เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะบาดนี้
ค่ะ
เอาออกมาเลยออนำโชคพร้อมแล้ว FC สารคามครับเพิ่นจะอยู่สุดท้ายดอกออนำโชคคนสุดท้าย
นี่ค่ะ
นี่แหละครับเอา
หนีบไม้เนี่ยอูน้ำใส่
ล็อกไว้ดีๆกันเดี๋ยว FC ทางช่องเกีย
สับสน
สับสนนี่แหละครับ FC สารคามครับเอาน้ำโศกไล่มากกันนะ
FC สารคาม 16 สิงหาคม 68 นะคะ
ครับ
วิ่งล่าง 8 9
ครับ8กับ9เนาะ
ค่ะ 2 ตัวล่าง 29 58 59 นะคะ
ครับนี่แหละครับแนวทางตัวเลข
โอ้ งวดนี้8กับเก้าคือมานี่ค่ะ
จักมาดีเนาะ
ค่ะ
แต่แม่ FC สงขลาแล้ว
แม่นค่ะ
7กับ 9รอบนี้8กับ9โอ้สุดยอดครับนี่นะครับแนวทางตัวเลขก็หลากหลายเซียนหลากหลายสำนักครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคลิป3จะพา FC ไปอัดอยู่
ให้มันพุ่นละเนาะ
ให้มันพุ่นเนาะนี่แหละครับเดี๋ยวอัดคลิปนี้แล้วสิโหลดคลิปลง2คลิปไปซะก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อน้ำแข็งหาซื้อน้ำออกไปให้เพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นออกไปก่อนนี่แหละครับเพิ่นก็รู้จักว่าออนำโชคก็เก็บผ้าเขาแล้วก็ค่าแต่งตัวจะออกไปที่หลังครับเพราะว่าค่าเฮ็ดคลิปเพิ่นก็เข้าใจเนาะเพิ่นก็บ่ได้เร่งรีบเขียวอิหยังเนาะ
ค่ะ ค่ะ บ่ล่ะค่ะ
ครับนี่แหละครับเอามากะจัดขัดกะผ่านแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม FC สารคามเพิ่นมาให้ด่วนๆครับคลิปแรกผมก็ลงพอฟันแม่นไปเรียบร้อยเด้อครับนี่แหละครับ3ตัวตรงๆไปแล้วงวดนี้ตามกันต่อเอาคลิปนี้ครับ FC สารคามเพิ่นก็ฝากบอกย้ำงวดนี้8กับ 9ติดไว้ให้ดี
ค่ะ แม่นค่ะ
ซื้อเลขต้องติด8กับ9เอาลองเบิ่งเนาะออน้ำโชค
ลองเบิ่งค่ะ
ครับออน้ำโชคเลขวิ่งอยู่นี่ตรงกับเลขแม่สงขลาอยู่ดีเนาะเก้า
เก้าค่ะ
เก้า เก้านี่มาแรงเนาะ รองมากับ 8
แม่น
รองลงมาก็ 8
ก้าวหน้า
ก้าวหน้า ก้าวไกลเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ เอาตามกันต่อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แนวทางหลากหลายเซียนหลากหลายและสำนักเข้ามาเรื่อยๆ ถ้า FC ทางช่องมีแนวทางเลขลาวหรือว่าเลขไทย คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เลยครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อไปได้ครับ เพราะว่าก็สิหาเซียนใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับ อู๋นำไชยก็ได้เซียนใหม่เข้ามาเรื่อยๆเด้อครับท่านผู้ชมขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์
แม่น
หากที่มาเป็นสะพานบุญให้เนาะ อ.นำโชค
แม่นค่ะ
นี่แหละครับ เอาตามกันต่อครับ แนวทางตัวเลขแคปหน้าจอได้เลยครับ ถ้า FC อยากเป็นสะพานบุญทั้งไทยทั้งลาวติดต่อมาได้เนาะ อ.นำโชค
ค่ะ
นี่แหละครับ ถ้าอู๋นำไชยบ่ได้ถิ่มเบอร์โทรไว้ก็คอมเมนต์มาใต้
คลิปก็
ใต้คลิปก็ได้ครับ
เนาะ
ครับ แม่นครับ เบอร์โทรหรือว่า ID ไลน์ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะแอดไปเลยครับ หรือว่าผมจะโทรไปครับ นี่นะครับ เอาติดต่อได้เสมอครับ เดี๋ยวคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมจะโทรกลับ บ่ซั้นก็แอด ID ไลน์ไปครับ
ค่ะ
เพื่อจะเอาแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องเรื่อยๆขึ้นเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ ช่องกำลังจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อย ขอบคุณทุกท่านที่คอยให้กำลังแรงใจ สู้ๆครับ เอาคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับ FC สารคามวิ่งล่าง 8 9 2 ตัวล่าง 29 58 59 ครับผม นี่แหละครับ เอา อ.นำโชค
ค่ะ
นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปที่ 3 แม่นครสวรรค์เพิ่นจัดชุดฟันธงให้สี่คู่ ลองเบิ่งเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ โอ้ ผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ อ้วน ท้อง ดิ้นดีบ่
ดิ้นอยู่ค่ะ
โอ้ FC ทางช่องเพิ่นก็บอกว่าย่างระวัง เป็นจั่งใดอาการอัปเดตให้ FC ให้แม่ FC พ่อ FC แหน่ เพิ่นก็รอมื้อออกคือกันล่ะ
ปวดตีนค่ะ
ปวดตีน
ปวดนำตีน
ปวดนำตีนฝ่าเท้านี่บ่
ค่ะ
โอ้ แต่ปวดคักเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ายืนโดนก็บ่ได้ นี่แหละครับ รอมื้อออกครับ สิน่าคือพ่อหรือคือแม่เนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ เอา สำหรับคลิปนี้ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขๆ มันๆ นำกันเด้อครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ